ไลฟ์สดกันบ้างอะไรบ้าง ไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ไปถ่าย ก็เลยเป็นผลกระทบต่อตัวเองสร้างสรรค์ผลงานตัวเองออกมาก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ผิดพลาดไปหลายอย่างนะจ๊ะเพื่อนมือใหม่ถ่ายรูปก็ยังไม่ค่อยดี ถ่ายรูปออกมาก็ยังมือใหม่ถ่ายรูปก็ยังไม่ค่อยดี ถ่ายรูปออกมาก็ยังเป้าหมายนะคะที่ว่าจะพัฒนาตัวเองก็พัฒนาไปได้ยังไง ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะไอ้บวยก็มาพบมาเจอกันมายืนยัน 60,000 วินาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกๆคนได้มาเกือบครึ่งเดือนแล้ว <laughs> อาทิตย์นึงแล้วค่ะ ก็ดีใจให้เราได้ดูได้ชมมั่งเนาะแต่ละครั้งที่ไปวัดวาอารามมายายป่วยก็เอาความจริงที่มาเผยแผ่ให้พี่น้องได้ดู ก็เลยเป็นผลกระทบต่อตัวเองสร้างสรรค์ผลงานตัวเองออกมาก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ผิดพลาดไปหลายอย่างนะจ๊ะเพิ่นไปแล้วปีที่แล้วมานู่นตั้งแต่เดือนไหนมานี่แหละ ถึงความที่ไม่รู้ของตัวเองไม่ถามไม่ไปหาเพื่อนไม่ไปฟังยายบวยก็เอามาปรับบ้างจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เลยจ้ะยายบวยเพิ่งสำเร็จนะคะที่ฟังน้องเขาพูดอะไรกันบ้างโดยมาอยู่แต่ห้องตัวเองแล้วพยายามด้วยตัวเองไปดูก็ฟังเขาไม่จบแล้วก็รีบออกมาอย่างนี้แหละก็ออกมาไลฟ์สดกันบ้างอะไรบ้างไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ไปถ่ายเพื่อนๆใครที่ท้อก็พยายามอย่าท้อนะคะท้อได้แต่อย่าถอยทำเหมือนยายบวยขนาดไปปิดโหมดมืออาชีพนะนานแล้วความงกเงินความที่ไม่รู้อะไรไปปิดโหมดมืออาชีพตัวเองเฉยอันที่จริงมันถึงตั้งนานแล้วเนาะพี่น้องตั้งแต่ปีกลับไปให้มันถึงได้คอมเมนต์ได้ทักทายกันเนาะตอนเช้าแต่ละวี่แต่ละวันหรือว่าไปถ่ายเอาดอกไม้หรือต้นไม้อันไหนสวยๆมาบางทียายบวยก็เป็นการที่ว่าไปอ่านกฎเกณฑ์แล้วหาความรู้มาบอกพี่บอกน้องยายบวยก็คงจะยายบวยอ่อนศรีคนนี้ก็คงจะบอกไม่ได้ให้มันถึงพยายามนี่แหละ <laughs> ก็อดทนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาถือว่ามีการถ่ายรูปแบบไหนให้ออกมาสวยเนาะก็พอจะพัฒนาได้บ้างอันตรงที่การถ่ายรูปนี่แต่ว่าอันมา ให้มันถึง พยายามพยายามนี่แหละ <laughs> ก็อดทนอดทนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาหาพัฒนาหาความรู้ยายบวยก็หาความรู้มาบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆกับเพื่อนๆที่พี่น้องๆที่เขาทำมาเขาผ่านมาเขาพี่ฟังน้องเขาพูดอะไรกันบ้าง โดยมาอยู่แต่ห้องตัวเองแล้วพยายามด้วยตัวเอง ไปดูก็ฟังเขาไม่จบแล้วก็รีบออกมาอย่างนี้แหละ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว creator ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ไอ้บวยก็มาพบมาเจอกันมายืนยันไป ให้มันถึง ที่ฟังน้องเขาพูดอะไรกันบ้าง โดยมาอยู่แต่ห้องตัวเองแล้วพยายามด้วยตัวเอง ไปดูก็ฟังเขาไม่จบแล้วก็รีบออกมาอย่างนี้แหละ ได้คอมเมนต์ได้ทักทายกันเนาะตอนเช้าแต่ละวี่แต่ละวัน หรือว่าไปถ่ายเอาดอกไม้หรือต้นไม้อันไหนสวยๆมาบางทีไอ้บวยก็เป็นเพื่อนพยายามสู้ๆนะคะตนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆมา พบปะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยายบวยก็ผ่าน การที่ว่าไปอ่านกฎเกณฑ์แล้วหาความรู้มาบอกพี่บอกน้อง ยายบวยก็คงจะยายบวยอ่อนศรีคนนี้ก็คงจะ บอกไม่ได้ แล้วก็มาทำใหม่ ถ้าไม่ปิดโหมดมืออาชีพก็เสร็จไปนานสำเร็จไป ถือว่ามีการถ่ายรูปแบบไหนให้ออกมาสวยเนาะ ก็พอจะพัฒนาได้บ้างอันตรงที่การถ่ายรูปนี่ แต่ว่าอัน หาพัฒนาหาความรู้ยายบวยก็หาความรู้มาบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆกับเพื่อนๆที่พี่น้องๆที่เขาทำมาเขาผ่านมาเขาการที่ว่าไปอ่านกฎเกณฑ์แล้วหาความรู้มาบอกพี่บอกน้อง ยายบวยก็คงจะยายบวยอ่อนศรีคนนี้ก็คงจะ บอกไม่ได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว creator ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ไอ้บวยก็มาพบมาเจอกันมายืนยันไป ให้มันถึง มา สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว creator ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ไอ้บวยก็มาพบมาเจอกันมายืนยันที่ฟังน้องเขาพูดอะไรกันบ้าง โดยมาอยู่แต่ห้องตัวเองแล้วพยายามด้วยตัวเอง ไปดูก็ฟังเขาไม่จบแล้วก็รีบออกมาอย่างนี้แหละ มีกฎมีเกณฑ์มา ไอ้บวยก็พยายามเรียนรู้อันไหนที่มีพี่มีน้องคอยบอกว่าตรงโน้นผิดตรงนี้ผิดนะอย่าไปทำอะไรยังไงแบบนี้ ถือว่ามีการถ่ายรูปแบบไหนให้ออกมาสวยเนาะ ก็พอจะพัฒนาได้บ้างอันตรงที่การถ่ายรูปนี่ แต่ว่าอัน การที่ว่าไปอ่านกฎเกณฑ์แล้วหาความรู้มาบอกพี่บอกน้อง ยายบวยก็คงจะยายบวยอ่อนศรีคนนี้ก็คงจะ บอกไม่ได้ที่ได้ผ่านมาได้นะคะ เพื่อนๆมีพี่มีน้องที่ให้คอยให้กำลังอกกำลังใจ ยายบวยก็พยายาม จะฝ่าฟันสู้นานแล้ว ความงกเงินเงินความที่ไม่รู้อะไร ไปปิดโหมดมืออาชีพตัวเองเฉย อันที่จริงมันถึงตั้งนานแล้วเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ปีที่ฟังน้องเขาพูดอะไรกันบ้าง โดยมาอยู่แต่ห้องตัวเองแล้วพยายามด้วยตัวเอง ไปดูก็ฟังเขาไม่จบ แล้วก็รีบออกมาอย่างนี้แหละ การที่ว่าไปอ่านกฎเกณฑ์แล้วหาความรู้มาบอกพี่บอกน้อง ยายบวยก็คงจะยายบวยอ่อนศรีคนนี้ก็คงจะ บอกไม่ได้ ไปถ่ายไปเที่ยวตรงนู้นมาตรงนี้มาก็มาให้เพื่อนๆได้รู้ได้ดูยายบวยก็ไม่มีความรู้ความสามารถอะไรมากมายเนาะ ก็ได้ ถือว่ามีการถ่ายรูปแบบไหนให้ออกมาสวยเนาะ ก็พอจะพัฒนาได้บ้างอันตรงที่การถ่ายรูปนี่ แต่ว่าอัน ไปถ่ายไปเที่ยวตรงนู้นมาตรงนี้มาก็มาให้เพื่อนๆได้รู้ได้ดูยายบวยก็ไม่มีความรู้ความสามารถอะไรมากมายเนาะ ก็ได้นานแล้ว ความงกเงินเงินความที่ไม่รู้อะไร ไปปิดโหมดมืออาชีพตัวเองเฉย อันที่จริงมันถึงตั้งนานแล้วเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ปีกาให้มันถึง พยายามพยายามนี่แหละ <laughs> ก็อดทนอดทนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาตัวตนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ มา พบปะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ยายบวยก็ผ่านไปให้เราได้ดูได้ชมมั่งเนาะ แต่ละครั้งที่ไปวัดวาอารามมายายบวยก็เอาความจริง ที่มา เผยแผ่ให้พี่น้องได้ดู 60,000 วินาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกๆคนได้มา เกือบครึ่งเดือนแล้ว <laughs> อาทิตย์นึงแล้วค่ะ ก็ดีใจ ก็ออกมาไลฟ์สดไลฟ์สดกันบ้างอะไรบ้าง ไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ไปถ่ายตัวตนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ มา พบปะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ยายบวยก็ผ่านเพื่อนๆ ใครที่ท้อก็พยายามอย่าท้อนะคะ ท้อได้แต่อย่าถอย ทำเหมือนยายบวย ยายบวยขนาด ไปปิดโหมดมืออาชีพนะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว creator ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ไอ้บวยก็มาพบมาเจอกันมายืนยันไปให้เราได้ดูได้ชมมั่งเนาะ แต่ละครั้งที่ไปวัดวาอารามมายายป่วยก็เอาความจริง ที่มา เผยแผ่ให้พี่น้องได้ดูหาพัฒนาหาความรู้ยายป่วยก็หาความรู้มาบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆกับเพื่อนๆที่พี่น้องๆที่เขาทำมาเขาผ่านมาเขาหาพัฒนาหาความรู้ยายป่วยก็หาความรู้มาบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆกับเพื่อนๆที่พี่น้องๆที่เขาทำมาเขาผ่านมาเขาไปให้เราได้ดูได้ชมมั่งเนาะ แต่ละครั้งที่ไปวัดวาอารามมายายป่วยก็เอาความจริง ที่มา เผยแผ่ให้พี่น้องได้ดูได้ที่ได้ผ่านมาได้นะคะ เพื่อนๆมีพี่มีน้องที่ให้ คอยให้กำลังอกกำลังใจยายป่วยก็พยายาม จะฝ่าฟันสู้ แล้วก็มาทำใหม่ ถ้าไม่ปิดโหมดมืออาชีพก็เสร็จไปนานสำเร็จไป ได้คอมเมนต์ได้ทักทายกันเนาะตอนเช้าแต่ละวี่แต่ละวัน หรือว่าไปถ่าย